สวัสดีค่ะ สิพามาเบิง มาเบิงอิหยังก่อนล่ะ เครื่องจักสาน อยู่ที่กรุงเทพฯ แก่แล้วไม่มีอะไรทำ ก็ต้องทำอย่างนี้ ดูสิ ดูตัวอย่าง ดูตัวอย่างการทำ ทำทุกบ้านเลยนะเนี่ย ทำส่งแม่ค้า เขาเรียกอะไรนะ
เข่ง
เข่ง
ใส่รองขนมเข่ง
รองขนมเข่ง เรียบร้อยไปแล้วอันหนึ่ง ยัง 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 เออ ยกขึ้น เอาลง
เรียบร้อย
เรียบร้อยแล้วอันหนึ่ง เนี่ย ถ้าเสร็จเรียบร้อยจะเป็นอย่างเงี้ย เนี่ย
สานเสร็จแล้ว
สานเสร็จแล้ว ตัวนี้สานเสร็จแล้วเรียบร้อย เอาขึ้นแล้ว อันละ 2 บาท นี่ 2 บาท ยังไม่ได้เอาขึ้นนะ ตัวนี้ยังไม่เอาขึ้นเลย เยอะมากเลย เป็นแผงเลย คนทำทุกวัน ไม่รู้ทำอะไรก็นั่ง มีแต่เงินเดือนคนแก่ ทีนี้ก็มีรายได้เข้ามา ทำทั้งปี เนี่ย เพียบเลยนะ นั่นน่ะ เอามาดูที่ตัวนั้น ยกมาเลย
นั่น ยายดูเด้ง นั่น นั่น
โอ้ ไอ้ปิ้งมันมา
โอ้โห ขึ้นมาเลย
ไอ้ปิ้งมันมาทำไม
ตามมาเลยเนี่ย
โอ้โห เพียบเลย โอ้โห อันนี้เรียบร้อยแล้วมัน เรียบร้อย เป็นอย่างเงี้ย เหมือนกันเลยเนี่ย อย่างเงี้ย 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 เหมือนกันเลยเห็นไหม เพียบเลย โอ้โห เก็บไว้ก่อน เรียบร้อย ขัดขัดแป๊บเดียวก็เรียบร้อย ได้ เอาไว้นี้ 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 นี่ละสานเข่ง วิธีทำเข่งขนม ขนมเข่ง นี่ละถ้วยขนมเข่งพี่น้อง ไปบ้านเฮา ย่างเมือปะ ย่างไป ไป
ไปละ
ไป
ไปสิ
ลงไป เฮ้ย เห็นมาก็มา ตามมาทุกที่เลย
ไป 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 ลงดีๆ นะยาย บันไดมันถี่
ไม่ใช่ มันไม่เห็น บันไดมันชัน
นี่มันชัน
ชัน ชันแล้วก็ถี่ด้วย กี่ขั้นเนี่ย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า
เก้าขั้น
เก้าขั้น ขึ้นก็ขึ้นไปด้วย <sighs> อันนี้ลงมาทำข้างล่าง มาทำข้างล่าง
อันนี้จักตอก
จักตอกก่อน ตอกนี่ต้องสีก เพราะว่าต้มก่อน วิถีชีวิตอยู่ในเมืองกรุง <laughs> เกษียณงานนะ เกษียณงานแล้วก็ต้องทำอย่างนี้ ถ้างั้นลูกเขาไม่เลี้ยงนะ